Skill เดียวที่ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าคนไทย 99%ยังทำไม่ได้ แต่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีถ้าเกิดคุณกล้าอยู่ใน 1%ตรงนี้ครับ เพราะมันจะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น และทำให้คนอื่นมองว่าคุณมีความสามารถครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า skill เนี้ยมีงานวิจัยที่พบว่าหลายคนกลัวสิ่งนี้มากกว่าการตายซะอีก skill ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่คือ public speaking หรือการขึ้นไปพูดในที่สาธารณะครับ พูดตามตรงนะครับ ผมเคยต้องขึ้นไป present งานแล้วเสียงสั่น เหงื่อตกพูดไม่รู้เรื่อง พอพูดเสร็จทีมนี่งงกันทั้งห้อง ตอนนั้นผมรู้เลยว่าความกลัวนี้แหละ มันทำให้ผมดูไร้ความสามารถจริงๆ แต่วันนี้ผมเลือกที่จะเปลี่ยนมันครับ วันนี้ผมมาเรียนคลาส Speech for Presentation ที่ The Modern Melody ซึ่งนำสอนโดยครูกรีนครับ เหมือนกับทุก skill ครับ มันต้องใช้การฝึกและลองทำซ้ำๆครับ แต่สำหรับ Public Speaking ผมถามหน่อยว่ามันจะมีโอกาสสักกี่ครั้ง ที่เราสามารถขึ้นไปซ้อมต่อหน้าคนอื่นได้ สามารถขึ้นไปลองขึ้นไปพลาดได้ เพราะในชีวิตจริงมันไม่มีหรอกครับ สังคมไม่ได้เปิดโอกาสให้เราผิดพลาดข้างนอกครับ ที่นี่เลยเสมือนเป็น safe zone ที่คุณสามารถฝึกและเรียนรู้ skill การพูด ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงครับ เพื่อให้คุณเป็นคนที่สื่อสารเก่งขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น และเพิ่มโอกาสในชีวิตคุณครับ เพราะว่าในชีวิตจริงนะครับ you're only as good as you can communicate ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถสื่อสารมันออกมาได้นะ คนอื่นเขาก็จะตีความแค่ว่าคุณไม่เก่งครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้จากคลาสนี้นะครับคือเทคนิคการสื่อสารที่จะทำให้เราพูดมี structure มากขึ้น พูดยังไงให้น่าฟัง พูดยังไงให้ดูมีเสน่ห์ ท่าทางหรือ posture การยืนที่ถูกต้อง โทนเสียงที่ควรจะใช้ วิธีพูดให้โน้มน้าวคนฟัง mindset ว่าทำยังไงให้ตื่นเต้นน้อยลงเวลาขึ้นไปพูด สิ่งที่ผมชอบของคลาสนี้เลยนะครับ คือเราจะมีโอกาสได้ขึ้นไปฝึกพูดในที่ safe zone นั้น แล้วครูก็จะสามารถให้ feedback เราโดยตรงได้เลย โดยคลาสจะไม่ใหญ่มากครับทำให้เราไม่ตื่นเต้นมาก แล้วก็ทำให้สามารถฝึกกันได้หลายรอบครับ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองสื่อสารไม่เก่ง อย่างแรกผมอยากให้คุณเชื่อนะครับว่า skill นี้เป็น skill ที่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ เชื่อไหมครับทุกอย่างในชีวิตคุณจะดีขึ้นได้ ถ้าเกิดคุณสามารถสื่อสารสิ่งในหัวคุณออกมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านสังคม หรือแม้แต่ด้าน relationship ก็ตาม ใครที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองลองดูคลาสนี้ครับ คลาสนี้ใช้เวลาเรียนแค่ 2 วันเอง หรือว่าลองแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณที่คุณอยากชวนไปพัฒนาตัวเองด้วยกันครับ